นะครับคราวนั้นก็ทรง เห็นว่า นะพวกที่มีกิเลสธุลีในดวงตาน้อย นะ ก็มีอยู่ที่มีกิเลสเป็นดุจธุลีในดวงตามากมายก็มีอยู่ ผู้มีอินทรีย์กล้าแข็งก็มีอยู่ผู้มีอินทรีย์อ่อนก็มีอยู่อินทรีย์ในที่นี้คืออินทรีย์ที่ต้องอบรม นะได้แก่อินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะ ผู้มีอาการดีผู้มีอาการไม่ดี อาการในที่นี้ก็คืออาการแห่งอินทรีย์นั่นเอง นะ คนที่มีอินทรีย์กล้าแข็งชื่อว่ามีอาการดี คนที่มีอินทรีย์อ่อนยังต้องอบรมอีกเยอะชื่อว่ามีอาการไม่ดี นะผู้ที่โปรดให้รู้ได้ง่ายผู้ที่โปรดให้รู้ได้ง่ายให้ได้ยากคือถ้าหากว่าเป็นคนมีอินทรีย์กล้าแข็งก็จะโปรดให้รู้ได้ง่าย แต่ถ้าหากว่ามีอินทรีย์อ่อนก็จะโปรดให้รู้ได้ยาก นะ บางพวกเป็นผู้มีปกติ เห็น โลก เห็นโลกหน้าและโทษทั้งหลายว่าเป็นภัยนะ แต่ว่าบางพวกไม่ได้เป็นผู้มีปกติเห็นโลกหน้าและโทษว่าเป็นภัย นะ คำว่ามีปกติ เห็นโลกหน้าว่าเป็นภัยคือเห็นการเกิดอีกว่าเป็นภัย นะ เพราะโลกหน้ามันเรื่องของการเกิดอีกนะครับ <coughs> และเห็นโทษคือโทษในสังสารวัฏ ชาติ นะชราพยาธิมรณะเป็นต้นว่าเป็นภัย ก็คือเป็นของน่ากลัว นะครับ จับตั้งแต่ชาตินะ ของเราจะกลัวอยู่บ้างไงคือชรากับมรณะไม่อยากแก่ไม่อยากตายก็กลัวกันเป็นแถวนะครับเที่ยวดึงเที่ยวลังเที่ยวอัดเที่ยวฉีดให้มัน ไม่ให้แก่ นะครับและก็ปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ความแก่ไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตา นะครับเป็นธรรมารมณ์ ตาเนี่ยเห็นได้แต่รูปารมณ์เพราะฉะนั้นอัดฉีดอะไรให้ดูเต่งตึงยังไงก็คือคนแก่ถ้ามันแก่ <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ <coughs> อย่างนี้นะครับ แต่ว่านี่ท่านเห็นว่าชาติเป็นภัยชราเป็นภัยมรณะเป็นภัย <coughs> ก็เรียกว่าเห็นโทษ โทษในที่นี้ก็คือสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาทั้งหลายมีชาติเป็นต้นนั่นเองว่าเป็นภัยคำว่าว่าเป็นภัยคือว่าเป็นของน่ากลัว นะไม่น่าประสบ แต่บางพวกไม่ได้เห็นอย่างนั้นไม่เคยเห็นว่าของพวกนี้เป็นภัย นะ ทีนี้อุปมาก็ปรากฏนะว่าไสยถาปินามะ อุปรินิยังเป็นต้นนะ เปรียบเหมือนว่า ที่บ่อที่สะอุบลก็ดี สะปทุมก็ดีสะ ปทุมนี่ก็บัวหลวงนะอุบลก็บัวเขียวแปลไปเสียเลยนะที่สะบัวเขียวก็ดีสะบัวหลวงก็ดีสะบัวขาวก็ดี นะ บัวหลวงบัวเขียวก็ดีบัวหลวงก็ดีบัวขาวก็ดีบางพวก เกิด อยู่ในน้ำเจริญอยู่ในน้ำ นะ อันน้ำเลี้ยงดูอยู่ภายใต้คอยคล้อยไปตามน้ำ นะก็เรียกว่าบัวใต้น้ำ นะ ดอกบัวเหล่านี้นะพูดย่อแต่มั่งนะครับบางพวก นะเกิดอยู่ในน้ำเจริญอยู่ในน้ำเหมือนอย่างพวกแรกนั่นแหละแต่ว่าตั้งอยู่เสมอน้ำนะไม่ใช่น้ำเลี้ยงดูคลอยไปตามน้ำอยู่ใต้น้ำตั้งอยู่เสมอน้ำ นะบางพวก นะ โผล่พ้นขึ้นจากน้ำตั้งอยู่นะอันน้ำไม่ฉาบติดนะพ้นน้ำน้ำไม่ฉาบติดนะครับ ฉันใด นี่แน่ท่านราชกุมารเรานั้นใช้พุทธจักษุตรวจดูสัตว์โลกก็ได้เห็นแล้วนะ ซึ่งสัตว์พวกที่มีจักขุ กิเลสเป็นดุจ จักธุลีในจักษุน้อยกิเลสเป็นดุจธุลีในจักษุมากเป็นต้นอย่างที่ว่าไปแล้วนะ ตรวจดูตรงนี้นะครับ อุปมา บัวนะมัน นับแล้วสามจำพวกพวกหนึ่งนะครับ เกิดอยู่ในน้ำและเจริญอยู่นะ จมอยู่ใต้น้ำนิมุขะเนี่ยมองข้ามไปนะ จมอยู่ภายใต้น้ำ นะครับ อีกพวกหนึ่งนะก็เกิดอยู่ในน้ำก็จริงแต่ตั้งอยู่เสมอน้ำ ปริ่มปริ่มน้ำ นะอีกพวกหนึ่งนะครับ นะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วอันน้ำไม่ฉาบติด นะ สาม ก็ไหนว่าสี่ นะบัวสี่เหล่าว่างั้น แต่ในนี้สาม นะขอให้ทราบว่าที่รับสั่งเป็นสามนั้นก็เกี่ยวกับว่า เฉพาะพวกที่โปรดได้มา ถึงข่ายแห่งพระญาณ นะ พวกที่สี่ อยู่ใต้โคลนตมมาใต้น้ำนั้นไปอีกที พวกนั้นโปรดไม่ได้ที่บอกว่า เป็น อะไรนะเป็นอาหารเป็นเหยื่อของเต่าและปลาก็เรียกว่าปัทะปรมะพวกนั้นโปรดไม่ได้ นะครับ ทีนี้อย่างในอรรถกถาท่านบอกว่า นะ พวกบัวที่ โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ นะอันน้ำไม่ฉาบปิดนั้นก็คือว่า พวกนี้นะครับรอคอยแสงพระอาทิตย์ นะพอ พระอาทิตย์ขึ้น รัศมีหรือแสงพระอาทิตย์สัมผัสเท่านั้นก็บานได้ทันที นะครับ นะส่วนพวกที่ตั้งอยู่เสมอน้ำ นะ พวกนี้ก็จะบานวันพรุ่งนี้ วันนี้ยังไม่อาจบาน นะครับ ต้องโผล่สูงจากพื้นน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะ พรุ่งนี้ เจอแสงพระอาทิตย์ คราวนี้ก็ได้บานนะ ส่วนพวกที่บอกว่าอยู่ใต้น้ำนะ จมอยู่ภายใต้น้ำนั้นนะพวกนี้จะวันที่สาม นะจะโผล่พ้นน้ำ ถูกแสงพระอาทิตย์แล้วก็จะบาน นะ ท่านบอกว่าความจริงนั้นยังมีอีกพวกหนึ่งนะบัวอีกพวกหนึ่ง นะ ที่ไม่มีโอกาสบาน นะ จมอยู่ใต้น้ำนะจมอยู่ในโคลนในตม นะครับ รังแต่จะเป็นภักษาของ ปลาและเต่า นะ ถูกปลาถูกเต่ากินซะแล้วมันจะมีโอกาสโผล่พ้นน้ำขึ้นมาสัมผัสแสงพระอาทิตย์ได้ยังไง นะ อาศัยบัวสี่เหล่านี้นะครับทรงจำแนกบุคคลเป็นสี่จำพวก ว่าอุคติตัญญูวิปจิตัญญูเนยยะและปทะปรมะ นะครับ สี่จำพวกนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่สูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆในจตุกกนิบาต ที่ว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลมีอยู่สี่จำพวกสี่จำพวกอะไรบ้าง ได้แก่อุคติตัญญูบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะครับกล่าวนั้นว่าครบนะ ทีนี้ นะพวกที่เปรียบด้วยบัวพ้นน้ำ ถูกแสงพระอาทิตย์ในวันแรกก็บานที่เรียกว่าอุคติตันยูนั้นเป็นไฉน นะ ท่านบอกว่าผู้นี้นะเวลาที่ยกหัวข้อธรรมขึ้นแสดงเท่านั้น นะก็สามารถจะตรัสรู้ธรรมได้ นะ คือแทงตลอดมรรคผลกระทำพระนิพพานให้แจ้งได้นี่แหละเรียกว่าอุคติตันโย นะครับ ไม่ต้องพูดมากยกแต่หัวข้อนะ แต่ทีนี้บุคคลใดก็ตามนะ ถ้าหากว่ายกแต่เพียงหัวข้อนั้นยังไม่อาจ ตรัสรู้ธรรมได้นะ แต่ว่า เมื่อ ได้ฟังภาษิต ที่จำแนก อัดโดยพิสดารแล้วก็มีการตรัสรู้ธรรมได้พวกนี้เรียกว่าวิป จิตัญญู นะต้องแสดงไขซะหน่อยนะ ส่วนว่าบุคคลใดโดยอุเทศคือไปหัวข้อนะ แล้วก็แสดงไขโดยพิสดารอย่างนั้นมาอีกก็ยังไม่อาจ จะตรัสรู้ธรรมได้ต้องคอยไต่ถามนะต้องคอยมีโยนิโสมนสิการ ตลอดต้นต้องเสพต้องคบหาต้องนั่งใกล้กัลยาณมิตรอยู่บ่อยๆจึงจะมีการตรัสรู้ธรรมได้ตามลำดับพวกนี้เรียกว่าเนยยะ นะครับ นะเนยยะค่อนข้างจะ <coughs> มีบทบาทกว่าสองข้างต้นนะ ส่วนว่าบุคคลใดต่อยฟังมากนะ แต่เป็นผู้ฟังต่อยกล่าวมากนะไม่เว้นนะอาจารย์เขาไม่เว้น <laughs> แสดงธรรมมากมายนะครับ ทรงจำไว้มาก บอกมากนะครับแต่ก็ไม่มีการตรัสรู้ธรรมได้ในชาตินั้น นะนี่เรียกว่าปัทปรมะ แปลว่ามีบทอย่างยิ่ง คำว่ามีบทอย่างนี้คือจะต้องมีการปฏิบัติไปอีกมากมาย ต้องมีการคบมีการสั่งสมบุญญาธิการเพื่อการตรัสรู้ไปอีกมากมาย นะครับเรียกปัทปรมะพวกนี้คือ เปรียบได้ด้วยบัวอย่างที่สี่นะครับ คำว่าอุกติตัญญูมันแปลว่ารู้หัวข้อที่เขาเพิกขึ้น คืออุเทศนะครับ วิปจิตัญญูวิปจิตานะแปลว่าแจกอยู่แล้ว นะรู้ธรรมที่ท่านแจกแสดง นะครับเอาแค่หัวข้อไม่พอต้องแจกแสดงซะหน่อย นะครับ ถึงจะรู้ได้ส่วนนัยยะนะครับเป็นอันว่าพอจะแนะนำได้ นะนัยยะเนี่ยแปลว่าคนที่เขาแนะนำได้ นะครับ ปทารปรมะก็มีบทอย่างยิ่งอย่างที่ว่านะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเปรียบกับธรรมเทศนา นะอย่างไรเรียกว่า อุเทศนะที่เหมาะแก่คนที่เป็นอุคติตัญญู อย่างไรเรียกว่านิเทศที่เหมาะสำหรับคน ที่เป็นวิปจิตัญญูเป็นต้นนะครับ เอาเรื่องอะไรดีมาเป็นตัวอย่างเอาเรื่องการแสดงอริยสัจก็แล้วกันเพราะท่านทั้งหลาย ส่วนมากก็รู้แล้วว่าอริยสัจมีสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะถ้าหากว่าเป็นแค่อุเทศก็อย่างนี้นะ ว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสัจมีสี่เหล่านี้อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ได้แก่ทุกขอริยสัจทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจบ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าอุเทศไม่ได้แจกอะไรเลย นะแต่บางสูตรมีการแจก นะครับพอ ตรัสอริยสัจสี่จบไปแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวก่อนอย่างที่ไม่แจกที่เรียกว่าอุเทศอันอย่างนี้แหละครับเหมาะสำหรับคนเป็นอุคติตัญญูหรือว่าคนที่เป็นอุคติตัญญูเขาสำเร็จประโยชน์ได้ แต่ถ้าหากมีการแจกแสดงไปกว่านั้น นะก็จะมีอย่างนี้อีกว่าดูกระภิกษุทั้งหลายหลังจากแสดงอริยสัจสี่แล้วนะเป็นหัวเทศแล้วก็มีนิเทศ แปลว่าแสดงไขตามมา ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายทุกขอริยสัจเป็นไฉนเห็นไหมครับ ตั้งเป็นคำถามกเถตุกมยตาประสงค์จะตอบเสียเองนะครับ ทุกขอริยสัจเป็นไฉนชาติปิทุกขา แม้ชาติความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ชราความแก่ก็เป็นทุกข์ พยาธิปิทุกขาแม้ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้มรณะความตายก็เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มา ทุกขสมุทัยอีกดูกระภิกษุทั้งหลายทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน นะแสดงไขไปยายังตัณหาโปโนภวิกาตัณหานี้ใดเป็นเครื่องก่อเป็นผู้ก่อภพใหม่ นะเป็นความเพลิดเพลินยินดี ในธรรมนั้นในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเสร็จแล้วก็ นะนิโรธอริยสัจเป็นไฉนเสร็จแล้วก็นิโรธทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธ อริยสัจเป็นไฉนเสร็จแล้วก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉนแล้วก็จบอย่างนี้ เหมาะสำหรับ ผู้ที่ ชื่อว่าวิปจิตัญญู นะสำหรับเนยยะนะครับ อุเทศไม่พอแล้วนิเทศ แสดงไขไปอย่างนั้นก็ยังไม่พอ ต้องปฏินิเทศแปลว่าแสดงไขเป็นแต่ละบท นะ กลับมาแจกอีกอย่างนี้อีกนะครับ พอแสดงว่า ทุกขนิ ทุกขอริยสัจเป็นไฉนได้แก่แม่ชาติก็เป็นทุกข์แล้วนะครับอย่างนี้อีกว่าดูกระภิกษุทั้งหลายชาติเป็นไฉนอีก นะ ชาติสัญชาตินิพพติอนิพพติได้แก่ความเกิดความเกิดพร้อม นะความบังเกิดความบังเกิดทันที นะการ ความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลายการได้มาซึ่งอายตนะทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะและก็มา แสดง ชราอีกชราเป็นไฉนอีกพยาธิเป็นไฉนอีกมรณะ เป็นไฉนอีกจนกระทั่งจบทุกข อริยสัจทั้งหมดแล้วก็มาแสดงอีก นะทุกขสมุทัยอีกจนจบอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏินิเทศเหมาะสำหรับพวกที่เป็นเนยยะ ว่าด้านธรรมเทศนา นะปะทะปรมะ นะ จริงอยู่ไม่อาจจะตรัสรู้ในธรรมในชาตินั้น แต่ว่า ก็ควรฟังธรรมควรปฏิบัติธรรมเพื่อการสั่งสมเป็นบุญญาธิการเอาไว้สำหรับในภพต่อต่อไป ถ้าพระองค์ทรงเห็นว่าโปรดได้ นะจะได้สั่งสมบุญญาธิการเอาไว้สำหรับการตรัสรู้ในภพต่อไปพระองค์ก็จะไม่ทรงละเว้นนะ อย่าเข้าใจว่าบัวใต้น้ำพระพุทธเจ้าเมินไม่ใช่อย่างนั้น นะไม่งั้นจะโปรดใครกันได้สักกี่คนกัน ก็ทรงเห็นแล้วว่าอย่างนี้ก็ นะและไม่มีเลยนะไอ้คำว่าโปรดไม่ได้นะไม่มีเพียงแต่ว่าเขาไม่อาจจะตรัสรู้ธรรมในชาตินั้น ทีนี้เวลาเรามาเผยแผ่นะครับพอพูดถึงปะทะปรมะไอ้พวกบัวใต้น้ำโปรดไม่ได้ไอ้คนพูดที่อย่างกับตัว นะครับ นะบัณฑิตโปรดได้อย่างนั้นนะครับ พอพูดให้ ใครเขาฟังไม่รู้เรื่องไอ้พวกบัวใต้น้ำเอาทันทีเลย นะครับ นะ อย่าลืมนะแม้พูดมากมาย <laughs> คนพูดก็ต้องกล่าวถึงแต่ไม่อาจจะตรัสรู้ธรรมได้ก็ตกอยู่ในฝ่าย ปะทะปรมะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายผู้ฟังเท่านั้น ผู้พูดก็เป็นปะทะปรมะได้ นะและก็ไม่ใช่ถ้อยคำที่เหยียดหยามคำว่าปะทะปรมะ นะเพียงแต่บอกว่าในชาตินั้นไม่อาจจะตรัสรู้ธรรมได้เท่านั้นเอง นะครับ แต่ก็เป็น ผู้ที่ฟังแล้วนะฟังด้วยดีนะครับก็เกิดปัญญา นะครับรับมาด้วยปัญญาก็สั่งสมบุญญาธิการไป ไม่ตรัสรู้ในอัตภาพนี้ก็สำหรับในอัตภาพต่อไป สามจำพวกข้างต้นก็เคยเป็นปะทะปรมะมาก่อนทั้งสิ้นนะครับแปลกอะไรนะ
ซึ่งหมายถึงแม้แต่เนยยะ คนก็สามารถบรรลุในชาตินั้น
ชาตินั้นหมดสามจำพวกข้างต้นนะอุคติตัญโยวิปจิ ตัญโยเนยยะสามารถ ตรัสรู้ได้ในชาตินั้น แต่เดี๋ยวผมจะลืมซะก่อนนะครับสำคัญด้วย คำว่า ยกหัวข้ออุเทศ ให้ฟังคนนั้นก็สำเร็จประโยชน์ได้อย่าไปเข้าใจว่า พอพระพุทธเจ้าพูดจบเขาตรัสรู้ธรรมนะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นะครับ ถ้าหมายความอย่างนั้นนะครับระหว่างพระพาหิยะทารุจิริยะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นเลิศทางตรัสรู้ธรรมได้ฉับพลัน กับท่านอื่นๆ ไม่ได้ต่างอะไรกันนะสินะครับ เพราะ มีหลายท่านนะครับ เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะนะครับ ว่า <coughs> นะ ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นะครับ ทำเทศนาเดียวบางทีเป็นคาถาเดียวเหมือนอย่างท่านทารุจิริยะนั่นแหละ และก็ไม่ได้ฟังอีกเลยต่อมาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นะ ไม่นับว่าเป็นเอตทัคคะ ทางตรัสรู้ได้ฉับพลัน เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ทันทีที่ทำเทศนาจบลง นะท่านฟังแค่นั้นแล้วท่านปฏิบัติได้ และบรรลุในการต่อมานะแต่เมื่อฟังเพียงแค่นี้ก็เรียกว่าอุคติตัญญูนั่นแหละ นะครับ บางท่านแม้ทันทีที่ฟังธรรมจบบรรลุความเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่นับว่าเป็น เอตทัคคะทางตรัสรู้ได้ฉับพลันเหมือนอย่างพระพาหิยะ เพราะอะไร เพราะว่าท่านผู้นี้มีการปฏิบัติมาก่อนหน้านั้น นะครับปฏิบัติมาก่อน พระพุทธเจ้าติดตามตรวจดูอยู่การปฏิบัติของท่าน นะทรงเห็นว่าขาดอะไรอยู่ก็เสด็จมาด้วยอำนาจพระมหากรุณามาเพิ่มเติมให้เต็มให้บริบูรณ์ คิดว่าเราแสดงธรรมเพียงคาถาเดียวต่อไปนี้คราวนี้จะตรัสรู้ได้ก็แสดงธรรมเพียงคาถาเดียวฟัง คนนั้นเลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ไม่เคยตรัสกล่าวถึงผู้นี้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้ได้ฉับพลันสักคน นะไม่ได้อะไรนะยกขึ้นในฐานะเป็นเอตทัคคะทางตรัสรู้ได้ฉับพลันสักคนเดียวเฉพาะท่านทารุจิริยะ เท่านั้น นะครับเพราะอะไร เพราะท่าน พาหิยะทารุจิริยะเนี่ยท่านไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเลย นะไม่เคยพบพระพุทธเจ้า พอพบในระหว่างทาง กำลังบิณฑบาตกลับมาก็ไปถาม พระพุทธเจ้ายังบ่ายเบี่ยงยังไม่แสดงธรรม ว่าอย่าเลยพาหิยะไม่ใช่การ เรา เพิ่งไปที่บิณฑบาตกลับมานะ ให้รอให้เรียบร้อยซะก่อน ท่าน พาหิยะท่านก็ไม่ ยินยอม ท่านบอกว่าอันตรายแห่งชีวิตของข้าพระองค์ก็ดีของพระองค์ก็ดีไม่อาจจะทราบได้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดง ทำให้ฟังเดี๋ยวนี้ คือว่ากว่าจะแสดงกันนะรอให้ไปฉันเสร็จอะไรเดี๋ยวเกิดพระองค์ตายซะก่อนนะอดฟังกันหรือข้าพระองค์ตายซะก่อนล่ะก็อดฟังกัน แม้ใจของคนที่ไม่ประมาทนะมันถึงขนาดนี้นะเดี๋ยวเดียวเองนะ ของเรานะ อย่าว่าเลยนะไอ้พรุ่งนี้ก็ยังดีนะ ถ้างั้นวันพุธหน้าค่อยมา